น้ำลด เขาให้แทงปลาขยง
เฉลิมชัยมาด้วย
เอาไอ้เหี้ยได้หมาหลายตัวแล้วกันวันนี้อ่ะเฉลิมชัย
ไอ้พี่มันไม่
มือ
ตึกตอง
เออ
มันจะอาขาน้องแล้วแทง
เฮ้ย
ไม่ใช่ คนละกอแล้วไม่ใช่
ก่อนเลย อ๋อเพี้ย
เออกอนเลีย
โบราณว่าน้ำขึ้น หายเนี่ยห่วงจังเลยสามคน หาย โบราณว่าโอ้โหจะกมามืดเขาให้แทงปรากฏ ว่าน้ำลดเนื้อเขาให้แทงปลาเพลีย
เร็วๆสิเดี๋ยวไม่ทัน
จำรูน
เอาลองดู
ไอ้พี่มันไม่ตึกตอง มันจะเอาน้อง
ไอ้แต่เอื้อนอย่างนี้จะรู้เรื่องอย่างนี้จริง
จริงเหรออ๋อ
ร้องแบบคนหายใจไม่ออกอ่ะ
นาสิกมีนาสิก
ทั้งเมีย
สาธุทำยังไงให้ได้อย่างนั้น
นายสิงห์ลูกพ่อ
คุณหนู
นายสิงห์ ไม่ได้ลูกไม่ได้
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ให้ได้ก่อนดิ
เออดูสิ แข้งขาลูกยังหายไม่ดีเลยห้าวแล้วเหรอลูก
คุกเข่าไม่ได้ก็ยืนก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้
อะไรวะ
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าดวงแก้วเป็นห่วงเหลือเกินอุ้ย
เออ
มึงไม่ต้องเรียกไม่ได้
ไอ้จิ๊บหายเฮ้าเหมือนนกกระเด้าดินเลย พร้อมจะปี้ไงมึงไอ้จิ๊บหายอย่าให้จิกหัวได้ใช่ไหม
เล่นไพ่ดัมมี่ไม่ตีปี้
ไม่ได้ลูกไงสิงห์ดวงแก้วทำแบบนี้ไม่ได้แท้ที่จริงเราคือพี่น้องกัน